โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างบอสเนียเปิดบ้านและการมาเยือนของสโลวาเกียเวลาตี 2:45ของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมบอสเนียยิงไปทั้งหมด 5 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 5 คะแนนรวมทั้งหมด9ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนสโลวาเกียยิงไปทั้งหมด 10 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่2คะแนนรวมทั้งหมด 19ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ควบ2ครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับ รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 67% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 39% ทีมเยือนมีอยู่ 54% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนมีโอกาสชนะมากกว่านะครับผมใครที่อยากจะตามให้ตามกับฝั่งทางสโลวาเกียได้เลยวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2ลูกนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสสูงแรกถึง 67% เลยนะครับลองทายเข้ามาดูนะครับผมว่าคู่นี้สกอร์จะจบที่เท่าไหร่นะลองคอมเมนต์ทายเข้ามาดูใครที่ทายถูกนะครับผมรับโปรแกรมไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะส่วนใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมลรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย